การที่เราจะเป็นคนเด่นคนดัง หรือเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะๆ มันจะเกิดจากฟังก์ชันของความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้าง ผลงานที่เราออกไปและเป็นที่ยอมรับหรือไม่ ซึ่งฟังก์ชัน 2 ตัวนี้มันจะเกิดจากการจัดฮวงจุ้ยบ้าน แล้วก็จัดฮวงจุ้ยของที่ทำงาน เพราะฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยมันจะช่วยให้คุณเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดี แน่นอนว่าพอเราจัดฮวงจุ้ยของที่ทำงานปุ๊บก็จะส่งผลให้ตัวคุณเอง ทีมงานเองมีความสัมพันธ์ระหว่างกันที่ดี แล้วก็ทีมงานเนี่ยสามารถผลิตงานของคุณที่ได้คุณภาพ เพราะฉะนั้น2ส่วนนี้พอมันมารวมกันปุ๊บตัวคุณเองก็จะได้งานที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของสังคม มันก็จะส่งผลให้คุณเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของสังคม ทั้งนี้นะครับในแง่ของฮวงจุ้ยนะการที่เราจะได้เบเนฟิตจากฮวงจุ้ยให้ได้มากที่สุด เพื่อสร้างให้เราเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่เป็นที่รู้จัก มันจะเริ่มจากการเลือกชัยภูมิ หรือตำแหน่งของบ้านกับออฟฟิศซึ่งถ้าเราอยากจะเป็นที่ที่ให้คนอื่นรู้จัก มันจะต้องเป็นที่ที่คนเห็นเราได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือคุณต้องมีบ้านหรือมีออฟฟิศอยู่ริมถนนสาธารณะที่มีรถวิ่งไปมาเยอะแยะเยอะแยะนั่นนะคือชัยภูมิสำหรับคนที่อยากจะเด่นอยากจะดังนะหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะไปจัดภายในให้มันมีพลังงานที่ดีอยู่ในตำแหน่งที่ดีให้เรามีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดี ให้งานที่เราผลิตออกมาได้มีคุณภาพ และหลังจากนั้นก็จะอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการพิจารณาดวงส่วนบุคคลว่าเราจะมีการปรับแต่งดวงเราปรับแก้ดวงเราแบบไหน เพื่อให้มันเสริมเข้าไป ซึ่งถ้าเกิดทั้ง 3 อย่างนี้มันเข้ามารวมกันได้ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสอย่างมากที่จะเป็นคนเด่นคนดัง หรือคนที่เป็นคนที่คนรู้จักในวงกว้าง